ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน กลียุคกึ่งอายุพระพุทธศาสนา ความชั่ว คนชั่ว มีมากถึง3ส่วน คนดี ความดี มีเพียง1ส่วน ขอให้ลูกหลานจงอดทน สงบเสงี่ยม ในการบำเพ็ญบุญ ในการทำความดี จงอย่าร่าเริง ประมาทในกรรมชั่วเถิด นะลูกหลานเอ๋ย มารทำให้ภัยพิบัติไม่เกิดตามวันเวลาที่มีผู้ทำนายไว้ ผู้คนจึงเบื่อหน่าย เพราะไม่เห็นว่าภัยพิบัติจะเกิดจริง จึงพากันประมาท เมื่อใดมหาชนพากันประมาท เมื่อนั้นแล ภัยจักมาทีเผลอ มารทำเช่นนี้ เพราะต้องการให้คนประมาท เพราะขณะที่คนประมาท ความเสียหายจะเกิดมากกว่าปกติ ถือเป็นความสาแก่ใจของมาร ดังที่เคยเกิดขึ้นแล้ว เมื่อคราวเกิดคลื่นยักษ์มหึมา มหาสมุทรถาโถมเข้าสู่ผืนแผ่นดิน ก่อนหน้านั้นมีผู้ที่ทำนายเตือนไว้ แต่ภัยก็เลื่อนเวลาไป ไม่มาตามระบุ ผู้คนก็เริ่มระอาใจ กล่าวหาว่าผู้เตือนภัยทำลายเศรษฐกิจของชาติ ทำให้ผู้คนตื่นกลัวโดยใช่ที่ แต่แล้วเมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นจริง สร้างความเสียหายมหาศาล ชีวิตผู้คนมากมายเหลือคณาต้องสูญเสียไป คนที่เคยประนามหยามหยาบ ผู้ทำนายกลับหายศีรษะไปอย่างไร้ร่องรอย ลูกหลานทั้งหลายเอ๋ย ถึงอย่างไรก็จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมด้วยสติ ขันติ โสรจะ วิริยะอยู่เสมอเถิด เตรียมตัวไว้ตลอดเวลา ภัยจักมาแบบไหนเยี่ยงไร สรรพธรรมทั้งหลายที่ลูกหลานฝึกฝน เตรียมตนไว้พรั่งพร้อม จักเป็นเครื่องรองรับให้ลูกหลานปลอดภัยไปได้ จงสังวรไว้เถิดว่า ปลอดภัยมิได้หมายความว่าไม่สูญเสีย ถ้าบาปเคราะห์แต่ปางก่อนมีมาก ความสูญเสียอาจมากไปถึงขั้น ต้องทอดสังขารไว้บนโลกก็อย่าเสียดาย เพราะทุกสังขารนั้น สัตว์ทั้งหลายยืมจากพรหมโลกมา เมื่อลูกหลานฝึกจิตไว้ดีแล้ว จักพบว่าความสูญเสียนั้นเป็นเครื่องสอนธรรมแก่เราได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้อาสวะที่เกาะคุมจิตวิญญาณเราเบาบางลง ทำให้จิตวิญญาณเราลอยขึ้นสูง ไปอยู่ภพภูมิที่ดีกว่าพรหมโลกนี้เป็นแม่นมั่น นั่นแลถือว่าจิตปลอดภัยและไปสูงกว่าภพภูมิปัจจุบัน แต่ถ้าบุญบารมีมากพอ ความปลอดภัยก็อาจหมายถึงไม่ต้องทอดสังขารก็เป็นได้ ลูกหลานจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะร่วมกันสร้างและสั่งสมบุญบารมีทั้งในระดับส่วนตัวและส่วนรวมให้มากเข้าไว้ตลอดเวลา โลกนี้ในขณะนี้เสมือนบุคคลเป็นไข้จับสั่นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสลับกันไปตลอดเวลาหลวงปู่ใหญ่เมตตาห่วงใยลูกหลานทุกคนโดยเฉพาะผู้ใฝ่ธรรมทั้งปวงขอจงตั้งจิตอยู่ในขอบเขตของมหากุศลเข้าไว้ใจอย่าได้หม่นหมองแม้บรรยากาศทั้งปวงจะชวนให้หม่นหมองหลวงปู่ใหญ่ขอให้จิตวิญญาณลูกหลานจงสดใส ใจจงแข็งแกร่งเข้าไว้อย่าคล้อยจิตคล้อยใจไปตามสภาพแวดล้อมโลกนี้เขาย่อมมีกรรมของเขาแต่เราผู้เป็นมนุษย์เข้าถึงธรรมมีใจสูงใจไม่คล้อยไปตามโลกโชคลาภอันสูงส่งย่อมจะติดตรึงอยู่ในจิตวิญญาณอันดีงามของเราตลอดไป แม้เรายังจะต้องเกิดอยู่ด้วยยังไม่สิ้นกิเลสก็ตามแต่เราจะได้ไปเกิดยังภพภูมิที่สูงกว่าโลกนี้แน่นอน หากโลกนี้มีผู้ใฝ่ธรรมจำเริญในธรรมเพิ่มขึ้นโลกย่อมจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาวะอันดีขึ้นภัยพิบัติย่อมไม่เกิด แต่เราทั้งหลายก็ไม่สามารถกำหนดให้เป็นไปดังใจปรารถนาได้ด้วยสรรพสิ่งอยู่ภายใต้สภาวะธรรมอันสำคัญคืออนัตตาแปลว่าสภาพอันมิอาจบังคับบงการให้เป็นดังใจได้ อย่างไรก็ตามอนัตตานี้มีเบื้องต่ำและเบื้องสูงนะลูกหลาน สรรพสัตว์ผู้มีบารมีประเสริฐเลิศล้ำทั้งปวงเมื่อพ้นทุกข์สิ้นเชิงแล้วย่อมผ่องแผ้วรุ่งเรืองพ้นกิเลสกรรมวิบากทั้งปวงไปได้ก้าวหน้าขึ้นไปสู่อนัตตาเบื้องสูงคือพ้นจากอนิจจังและทุกขังซึ่งจัดเป็นอนัตตาเบื้องต่ำขอลูกหลานจงน้อมจิตปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาให้มากให้บ่อยตลอดเวลาเถิดประเสริฐนักแลลูกหลานเอ๋ย ชาวสยามเรามีบุญเก่าเพราะเกิดและอยู่อาศัยในแหล่งของพรหมโลกที่เชื้อโรคแพร่ทางอากาศได้ไม่สะดวกเท่าใดนักหากเปรียบกับสมัยโบราณกาลที่มีโรคาพิบัติคือโรคหาแพร่โดยทางน้ำอันนี้ทำให้ผู้คนเสียชีวิตหลายหมื่นหลายแสนคนหลวงปู่ใหญ่ผ่านเหตุการณ์เช่นนั้นมาแล้วหลายคราเห็นความเสียหายล้มตายน่าเวทนาของผู้คนมากกว่านี้หลายเท่า อย่างไรก็ตามเหตุการณ์คราวนี้จักเป็นการพิสูจน์ความสุจริต ซื่อตรง ไม่คดโกง ในการบริหารจัดการ ในการป้องกันรักษาโรค ว่าจักทำกันอย่างมีศีล มีธรรม มีระเบียบ มีวินัย มีความเก่งกาจในการวินิจฉัยแก้ไขเหตุการณ์ อย่างรอบคอบ เท่าทัน มิให้เกิดปัญหาใหม่ เพิ่มพูนตามมา หรือหาไม่ พลานุภาพทิพย์เหนือทิพย์หลวงปู่ใหญ่ยังคงส่งถึงและแวดล้อมเป็นธรรมวิหาร แก่ลูกหลานทุกคนอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นขอให้ลูกหลานจงศรัทธาในกฎแห่งกรรมและผลแห่งกรรมให้มากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ให้มั่นใจยิ่งขึ้นในกฎแห่งกรรมว่าบุญต้องมีผล บาปต้องมีผลแน่นอน แต่จากได้รับผลต้องเหมาะต้องควรด้วยปัจจัยทุกประการทั้งภายในและภายนอก ปัจจัยภายนอกในยุคปัจจุบันนี้มีความซับซ้อน ทำให้แต่ละบุคคลได้รับผลกระทบมากยิ่งนัก ยิ่งกว่าอดีตที่ผ่านมา ในยุคนี้ บุญอันบุคคลทำแล้วต้องรอผลนาน ในระหว่างที่บุญอาจต้องรับใช้บาปกรรมเก่าในอดีตก่อน ส่วนบุคคลทำบาปในยุคปัจจุบัน บาปยังมิให้ผล ต้องรับผลบุญในอดีตก่อน เช่นนี้เป็นเพราะกลียุค กึ่งอายุพระพุทธศาสนา ความชั่ว คนชั่ว มีมากถึง3ส่วน คนดี ความดี มีเพียง1ส่วน ความลึกลับซับซ้อนด้วยเงื่อนไขปัจจัย แห่งกลียุคนี้ จากพิสูจน์คุณธรรมของคนดี ว่ามีความอดทน สงบเสงี่ยม ในการทำดีเพียงใด และจากพิสูจน์คนชั่ว ว่าจากประมาทเริงร่า ในบาปที่ทำอยู่หรือหาไม่ ถ้าคนดีอดทนน้อยลง พละเสียจากการทำดี คนชั่วเริงร่ากล้าหาญในการทำชั่วเพิ่มขึ้น ยุคต่อไป ภัยพิบัติ โรคาพิบัติจะเพิ่มพูนขึ้น ความวิปริตผิดประหลาดจะขยายตัวขึ้น ซึ่งจะส่งผลร้ายแรงถึงขนาด คนชั่วที่ร่าเริงกล้าหาญ จิตแข็งกระด้างยิ่งนัก ในการทำความชั่ว ก็จะต้องหวาดสะพรึงกลัว ต่อพิษภัยพิบัติที่จะเกิดในอนาคต ลูกหลานเอ๋ย เมื่อเป็นคนดีอยู่แล้ว จงมั่นคงในความดีต่อไป ไม่ถดถอย ชีวิตมนุษย์มิได้สิ้นสุดเพียงเพราะหมดลมหายใจ ร่างนี้ขันนี้ ยืมธาตุสี่ขันธ์ห้าจากโลกล่านี้มา ถึงเวลาต้องคืนเขาไป แต่จิตวิญญาณยังไม่หมดกิเลสก็ยังต้องเดินทางต่อไป สู่ภพภูมิใหม่ เพื่อละบาปบำเพ็ญบุญต่อ เพื่อให้กิเลสลดลง เพื่อไปใกล้พระนิพพานมากขึ้น ฉะนั้นจงอดทนสงบเสงี่ยม ในการบำเพ็ญบุญ ในการทำความดี จงอย่าเริงร่าประมาทในกรรมชั่วเถิด นะลูกหลานเอ๋ย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ